สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาสอนวิธีการนะคะ ยกก้านปัดน้ำฝนนะคะใน All New CIVIC นะคะ ซึ่ง CIVIC ตัวนี้นะคะจะไม่สามารถยกขึ้นได้เลยเหมือนรุ่นก่อนๆนะคะ ซึ่งเป็นลูกเล่นใหม่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าวิธีขั้นตอนการยกที่ปัดน้ำฝนขึ้นต้องทำยังไงค่ะ
ค่ะอันดับแรกเลยนะคะ เราต้องกดสตาร์ทรถก่อนนะคะ แล้วก็ดับเครื่องค่ะ แล้วก็ดันก้านปัดน้ำฝนนะคะ ขึ้นจนสุดเลยนะคะ ค้างไว้ประมาณ สองถึงสาม วิค่ะ โอเค เขาก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะ
แล้วเราก็เดินออกมาทางด้านนอกนะคะ เราก็สามารถยกก้านปัดน้ำฝนขึ้นได้เลยนะคะ แล้วก็ขั้นตอนวิธีเอาก้านปัดน้ำฝนลงนะคะ เราก็ต้องหยิบเขานะคะ แล้วก็แนบลงกับกระจกเหมือนเดิมก่อนนะคะ
แล้วเราก็มาสตาร์ทรถนะคะ โอเค แล้วก็ดันก้านปัดน้ำฝนขึ้นค่ะ ปึ๊บนะคะ เขาก็จะลงเก็บให้เรียบร้อยเลยนะคะ
และนี่นะคะก็เป็นขั้นตอนนะคะ การยกก้านปัดน้ำฝนขึ้นนะคะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ท่านใดที่นำรถไปล้างนะคะ ก็ระมัดระวังนิดนึงนะคะ อย่าลืมแจ้งช่างด้วยนะคะท้ายนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้ว แอดไลน์ Official มาคุยกับเราได้ทางช่องทางนี้เลยค่ะ